สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดก็จะมีคอนเทนต์เฉพาะกิจมานะครับ ก็คือตอนนี้กระแสเรื่อง เอ็ม จี ห้า Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นนะครับ วันนี้แอดก็นำคลิปที่คาดว่าจะเป็น เอ็ม จี ห้า ตัว Minor Change มาให้ชมกันนะครับ ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาคาดคะเนว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอ็ม จี ห้า ที่ชื่อว่า เอ็ม จี ห้า Scorpion หรือว่าแมงป่องนั่นเองนะครับ ซึ่งทำไฟหน้าเนี่ยให้ดูเรียวเล็กขึ้นนะครับ แล้วก็สีสันสดใสขึ้นนะครับ ส่วนภายในเนี่ยเท่าที่แอดเห็นคร่าวๆก็คือเราเปลี่ยนลักษณะของหัวเกียร์นะครับผม อันนี้แอดอ่านไม่ออกนะครับ เป็นภาษาจีนก็ชิ่งชงคงเกงอ่านไม่ออกจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์นะครับ ดูดีขึ้นแล้วก็จะมีจอคล้ายๆตัว เอ็ม จี สี่ คือมีจอที่ตรงพวงมาลัยแล้วก็ตรงด้านข้างนะครับผมให้เห็นเห็นไหมฮะ อย่างไฟหน้าในแอดว่ามันบางไปหน่อย ชอบไฟหน้าตัวเดิมมากกว่านะครับ ล้อแม็กก็คาดว่าจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สีสันสวยดีครับ สีเขียวนะครับ แต่ว่าแอดเป็นคนชอบสีขาวนะครับ ส่วนสปอยเลอร์แอดว่ามันเยอะไปหน่อยนะครับ น่าจะเป็นบางๆเล็กๆจะดีกว่า ส่วนตัวนี้ก็ไฟท้ายก็จะคล้ายๆเดิมนะครับผม เห็นไหมฮะ มีรูปแมงป่องอยู่หลังรถนะครับผม สีเขียวสดใสดูดีเลยนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าตัวนี้กับตัวใหม่ชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะมีตัวหัวเกียร์ที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็หน้าจอมีทั้งหน้าจอที่ตรงพวงมาลัย แล้วก็หน้าจอที่ข้างพวงมาลัยนะครับ หรือว่าทางต่างประเทศเขาคาดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ยิ่งเหมือน Mercedes เข้าไปใหญ่เลยนะครับผมก็คือจะมีเป็นไฟท้ายที่ยาวขึ้น แล้วก็ diffuser ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถคล้ายๆที่ของรถแอดทำเลยนะครับผม ไม่รู้เลียนแบบรถแอดมาหรือเปล่าเอาไม่ใช่นะครับผม อันนี้เราก็นำภาพคาดคะเนเพื่อนๆมีความคิดเห็นคอมเมนต์ว่าชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันมาได้ ส่วนด้านหน้าเขาคาดว่าจะเป็นโครเมียมเส้นตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้อยู่ด้านบนแต่แอดชอบของปัจจุบันมากกว่าแอดว่าซี่ยังทำได้ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็คือเข้าข้างรถตัวเองนะครับ ไม่อยากให้รถรุ่นใหม่มาสวยกว่ารถตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้แอดก็มาฝากสั้นๆ แล้วก็มาดูรถแอดกันอีกรอบนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ minor change นะครับ เป็นตัวปัจจุบันนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรว่าตัวเก่าตัวใหม่ตัวไหนสวยกว่ากันนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม วันนี้แอดก็มาสั้นๆนะครับ มาหอมปากหอมคอเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะนำคอนเทนต์ดีๆมาเสนอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้แอดลาไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าชอบตัวเก่าหรือตัวใหม่มากกว่ากันนะครับผม และยังไงจะนำคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอให้อีกนะครับ สวัสดีครับ ลาไปแล้วครับผม พบกันคลิปหน้าครับ